ตอนนี้เราออกจากที่พักนะครับ ออกจากที่พักแล้วก็จะไป ตรงนู้นนะฮะ เฮ้ยอะไรเด็กๆทำไมเยอะจังเลยตรงนั้น เด็กๆ จะโดนเด็กๆลุมแล้ว โอ้ยหนาวหนาวหนาว
4 5 6 7 8 9
นับเลขแค่ยังล่ะ สบายดี
ใช้แรงงานเด็กกัน
นี่ต้องเฮ็ด YouTube ด้วยนี่ สองช่องนี้
แม่น
น้องยังไม่รู้เลย YouTube คืออะไร
รู้เนี่ยยังถามเนาะ YouTube คืออะไรลูก
YouTube คืออะไร
มันดูได้ YouTube มันคือมันดูได้
แมน
และถ้าดูไม่ได้คือเน็ตหมดแม่นบอแมน
แมนแล้ว <laughs> อันนี้คืออย่างเนี่ย อ๋อสวนสาธารณะเนาะ
สวัสดีครับ
ช่องโกโก้ไลท์
ไหน
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
มีโทรศัพท์บ่ให้เพื่อนพิมพ์ให้
โกโก้ไลท์มาเอ้ย
มา นี่คือบรรยากาศเมืองหลักซาวเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ FC ตัวน้อย
คือหยัง
เรามาหา
เล่าให้ฟังหน่อยหลักซาวคือหยัง
แป๊บนึงเด้อ
ถูกบ่
จุดตรงนี้
ฮะ
ไม่มีความหมายของซาว
ความหมายหลักซาวคือหยัง เขียนแล้วไปอ่านให้ค่อยฟังนำเนี้ยค่อยจะอ่านภาษาลาวออกไป เรื่องพาไปเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังหน่อยเนี่ยแบบหลักซาวอ่านว่ายังไงไป
สวนสาธารณะหลักซาว
ไหนอ่านว่ายังไง
มีคนข้างบน
อันนี้คือเขาเรียกว่า ไกด์อะไรมัคคุเทศก์เหรอ
ประเทศ
ไม่เป็นมัคคุเทศก์ได้ปะ ไปนำไปนำเที่ยวไป ได้เลยไปเร็วเร็วนำเที่ยวไป แล้วเล่าให้ฟังเลยวันนี้เราไปเจอมัคคุเทศก์น้อยนะ
น้องพาเที่ยว
เมืองหลักซาวนะอยู่ปไหนกันบ้างแล้ว ป.4แล้วทำไมเจ้าเรียนน้อยกว่าเขาเล่า
ป.4 กับป.3
ป.4 กับป.3ทำไมมันหนาวเนาะเมืองนี้เนาะไหนไหนไปอ่านตรงไหนลูกไปอ่านตรงไหน เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราพา ใครลองขี่จักรยานนำเนี่ย ขี่ดิขี่ไปดิ
น้อง
ขี่
ได้อยู่วะขี่ได้บ่
ขี่มาขี่ได้อยู่ นี่น้องคนสวยก็ขี่ ไป
มันหมดติดก็ติดกระโปรงบ่
เป็นบ่ ไป
มัน
ใครขี่เป็นเอาขี่เป็นเอา
น้องใส่ไปเป็นกระโปรง
ไหนใส่เป็นกระโปรงเล่น เออ
นี่
โอ้ไปเลี้ยวเลยเอ้ยจักรยานฉันเอาของฉันคืนมา
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่
บริษัท VSK อ๋ออันนี้เป็นชื่อต่างๆที่แบบ
แก๊งเมื่อวานไหนไหนแก๊งเมื่อวานหรือเปล่าคนละแก๊งบอก โอ้ยนี่ไงลูกบอล นี่
<laughs>
ไหนไหนไหนอันนี้ลูกบอลผู้ไหน แล้วทำไมเข้ามาให้คนอื่นเขาเล่นบ้างนะ ให้คนอื่นเล่นบ้างเร็ว ไหนไปเตะทางไหนเนี่ย แล้วทำไมมาใส่ขายาวโอ้ขาแห้งหมดแล้ว
โอ้บ่มีคนหนาวเลย
เออไปแล้วนะ
<laughs>
เอาวนวนวนรอบหนึ่งวนรอบหนึ่ง
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าหลักซาวนะ
เดี๋ยว
เนี่ย ข้างหน้านี้
ถามหน่อย หลักซาวคือ
นี่เด้อนี่เด้อ
หลักซาวคืออย่าง
โนโนโนคอยอ่านกินด้วย
บอรู้อีก
<laughs>
เราต้องวันหลังต้องถามคุณครูนะหลักซาว เราจะได้เวลา
อันนี้บ่หลักซาว
สนุกอ่ะ
อันไม่อย่างเนี่ย
แม่ไปอ่านอยู่ทางนู้น
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนอันนี้มันเป็น
ก้อนหิน
ก้อนหินเนาะ ก้อนหินบ่มีหยังกินบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นเอา
เป็นเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
เด็กๆชอบเลย
โอ้โห
จักรยานน้อย
นี่ครับบรรยากาศ อยู่ที่หลักซาวนะมีน้องๆอากาศเย็น มันอยู่หน้าหนาวจริงเนาะ
ถ้ามันหน้าหนาวเนี่ยมันจะหนาวขนาดไหนอะ
ตรงนี้มันก็ไม่มีอย่างอื่นนะวะ
หลัก
อันนี้อะไรเขาเรียกว่าโรงอะไรนะ โรง อ๋อโรงรับจำนำโรงจอดจำนำจอด
โรงจอดจำหมายถึงว่ารถอะเอารถไปจอด
อ๋อโรง
แม่นบ่
จำนำทะเบียนอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
โอ้นี่ ดูวิวดิ วิวภูเขา ก็ ถ้ามองมาทางนี้ตั้งแต่มาถึงนี่มันจะมืดๆนะเพราะว่า มันเป็นบรรยากาศแบบนี้นะบรรยากาศหนาวๆแบบนี้
เดี๋ยวก็เด็กสองคนอ่ะ ไอ้ก้าวมาแล้วพี่ชาจะเลี้ยง
พี่ชานจะเลี้ยงอู้แจ๋ว โอ้
พี่ชาบอกว่าจะเลี้ยงเด็กเราบอกว่าเราก็เป็นเด็กนะ
สุดยอดเนี่ยหลักเศร้า
โอ้ยเดินได้ลงไม่ไหว
หนาวสุดๆ นี่ฮะ อันนี้คือ ที่มาที่ไปหลักซาว ก็เหมือนกับเป็นรูปหลักกิโลเนาะ ไหนเอ้ย มีความหมายหลักซาวบ่
จับเป็นตำนาน หลักซาวเป็นตำนานที่
ต่อ
เก่าขาน มา ได้ หลายปี หลายปีโดย
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านระบอบบ่
เอาอันนี้อ่าน
เอาทีละคนทีละคนเอาคนไหนอ่านได้มีรางวัล
นี่
เอาคนแรกเอาอ่านก่อนอ่าน
อ่าน
อ่านแถวแรกเลย
มีรางวัลหน่อย
อ่า
หลักซาวเป็นตำนานที่กล่าวขานกันมาได้หลายปี โดยผ่านขบวนวิวัฒน์แห่งการคงตัวและขยายตัวของสังคม
โอเคเอาคนที่สองผู้ชายเสื้อดำมาเสื้อดำ เสื้อดำมาอ่าน
คนนี้ได้ที่สาม
เร็วนี่
ไปเลย
มา
ไปเลย
เอาคนไหนจะอ่าน
ใครที่อ่าน
ไม่อ่านจริงนะไม่อ่านจริงนะเอาคนไหนมาอ่านมา
มาจับ
เร็ว
ปล่อยเลยให้มัน
มาอ่านแล้วลูกมาอ่านเร็วมา นางผู้สาวคนสวยน่ะมานี่ก็ได้ลูกมาอ่านมา มาอ่านแล้วคนสวยมา มันมาล้มดอก
มันบ่ล้มมันบ่ล้ม
ให้มันล้มแล้วก็ให้ล้มทีเดียวเอามาอ่านนะผู้สาวหน่อยมาเอามาอ่านมาอ่านอ่านอ่านออกว่าใจเย็นตรงนี้เลยอ่านต่อเลยเจ้าจ้า
อ่านเป็นภาษา
อ่านเลยอ่านเลย
การ ก้าว
เฮ้ยอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
การก้าวหลักสาวอยู่แห่งนี้ แม่นการเริ่มต้นนับกิโลเมตร ที่ห่างจากค่าย ของ ฝั่งที่ฝรั่ง
ฝรั่ง
ส้มบ้านนา
แป
แป
เออ
เบื้องทิศ ตะเวนออก ย้อนอยู่จุดดังกล่าวนั้นแม่นจุด
โอ้พี่ง่วงนอนแล้วพี่ไม่ไหวแล้วไปกินลูกชิ้นกันดีกว่าไป ไปกินลูกชิ้นมา
ง่วงนอน
ไปสั่งลูกชิ้นกันไปกินหมดนี่แหละไป เลี้ยงลูกชิ้นไป คนไหน
ครับฝรั่ง
ให้กิน เอาไปนี่เดี๋ยวไปนี่ไปนี่ไปกินลูกชิ้นกันไป เอาดีๆนะ
เบิ่งรถดีๆเด้อ
เดี๋ยวก่อน มาคุยกันก่อนจะกินคนละจักไม้กินไหวกี่ไม้ สี่ไม้ไม้ละเท่าไหร่
2 บาท
ไม้ละ2 บาทมีบ่
สอง
อยู่นั่นไง
ไม่
อันนี้สี่ไม้นี่กินกี่ไม้
ไม้ละจักพัน
กินนี่ห้าไม้อันนี้กินไม้
3 ไม้
อันนี้กินกี่ไม้
2 ไม้
ไอ้คนนั้นกินกี่ไม้
กินด้วยเหรอ
เอาก็กินก็ให้กิน
5 ไม้
เอาแบบนี้ทุกคนที่ก็เอาเฉลี่ยเท่ากันคนละสี่ไม้โอเคไหม โอเคไปเดี๋ยวไป
คนละ4 ไม้
คนละสี่ไม้กินเสร็จต้องมาอ่านให้ฟัง
รถไป
ระวังระวัง
ลงยูทูบเลย
เด็กน้อย
อันนี้พ่อก็ลงยูทูบเลย
แมน YouTube
เดี๋ยวจะเพิ่งข้ามเดี๋ยวรถมาก่อน
เป็นนักร้อง รถไฟเลย
บ่
ลงยูทูบเป็นนักร้อง
อ๋อฮ้องให้เบิ่งหน่อยเร็วว้า ฮ้องแล้ว
เพิ่งไปเพิ่งไป เอาหลังคันนี้ไปเลยไปไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเด็กๆไปไปไป อ่ะเดี๋ยวเรารอก่อน
ดีแต่รถบ่ค่อยหลายเนาะ ไป
เดี๋ยวรถ
เป็นรถ เฮือนอยู่ไสนี่เฮือน โอ้อยู่ทางพุ่นเนาะย่างมาไกล
คนละได้คนละกี่ไม้ โอ้โหวันนี้ เราเลี้ยงน้องๆนะพอดีวันนี้
ขอบคุณครับ
ฮะสองคนนี้ขอคนนี้
พี่บอกว่า
หารคนละครึ่ง
พี่บอกว่านี่ก็ดอง
โอ้โห นี่
เก้า ดูภูเขาดิอย่างสวย
เท่ากันจัดไปทางนั้น
เฮ้ยมีแดดแล้ว
เฮ้ยมีแดดแล้ว
อุ่นหน่อย อุ่นหน่อย โอ้ดูแดดออกมาแล้ว เนี่ย
คนละสี่ไม้
คนละสี่ไม้คนละสี่ไม้
อุ้ยนะ
สี่ไม้
เราจะกล้ากินอะไรในตู้ไหมเนี่ย หนาวขนาดแดดออกยังหนาวเนาะ
เลือกยังเลือกยังเลือกกันครบยัง
โอ้
94เท่าไหร่94เท่าไหร่ลูก9คูณ4ได้เท่าไหร่
เอาไปตอบได้เร็วที่สุดให้อ่านให้ฟังเลย
ไม้เท่าไหร่ถามเขาดิ
ไม้ละ 2,000
36คูณ 2,000ได้เท่าไหร่
3 6 3คูณ2
เอาโอ้โหคิดใหญ่อะ เร็วๆ36คูณ2ได้เท่าไหร่
ถ้าเป็นหนูหนูจะตอบว่าเขากลับมานอนคิดก่อนนะคะ
9 9 6โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า 9 4
มาถึงมาฮอด
9
ได้กินอยู่บ่
นะ เป๊ปซี่ขวดเท่าไหร่เป๊ปซี่
2 1
8,000ไปเอาเป๊ปซี่คนละขวด9ขวด ไป นี่เอาดีๆลูกระวังของเขาล่วงระวังเขาล่วง
ขอบคุณพี่ชาญอีกรอบนะผมนะ
โอ้แพงกว่านี้
ขอบคุณพี่ชาญที่เลี้ยง พี่ชาญเลี้ยงลูกชิ้นกับน้ำโค้กนะขอบคุณพี่ชาญมาก
ลูกปิดประตู นั่ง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 
เป็นตู้
ขอบคุณพี่ชาญมากเลย
อ๋อครับผม
ที่เลี้ยงน้ำโค้กผมกับลูกชิ้น
นี่ ดูน้องๆนี่เขาวันนี้มันหยุดเขา
มาเบิ่งของกินน่ะ มีอย่างแหน่เนาะ
ที่สรุปไม่มีใครรู้บอกเคยอ่านเลยบอกวันหลังต้องไปอ่านนะลูก วันหลังต้องไปอ่านนะ นั่งนั่งนั่ง
โอ้มีปลาหมึกเนาะแล้วก็มี ไก่ ลูกชิ้น
ลูกมานั่งข้างผู้หญิงก็ได้เขาเป็นอย่างดอก เออมานั่งด้วยกันลูกมานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกันเลยด้วยกันเลย
โอ้ ไฟดับบ่จุดไฟใหม่
ก็เปิดหาน
อ๋อหานแต่เปิดหาน เลยเพิ่งอัน
เดี๋ยวนั่งข้างสาว
เพิ่งดังไฟก่อไฟ
นะ 9
อะไรเนี่ย
ทั้งหมด9คน
แก๊งวัยรุ่น
แก๊งนี้รู้จักกันทุกคนบ่
เออเอ้า
ยังไม่รู้จักด้วยกันทุกคนเหรอ ถ้างั้นแนะนำตัวมีใครชื่ออะไรบ้าง แล้วนำตัวลูกชื่อหยัง
ชื่อทีม
จริงๆเอาทุกคนรู้จักน้องทิมยัง ตอนนี้รู้จักหรือยัง วันหลังต้องรู้จักกันนะลูกนะคนที่สอง
ชื่อโดล่า
ดอลล่าโอ้โห โดล่านึกว่าดอลล่าแล้วคนที่สาม
ชื่อต้อม
ต้อมคนที่สี่ ยูโรโอ้โห น้องฟองนี่หว่าโอ้ไม่ใช่แล้วคนที่ท้าย
เอก
คุณเอกแล้วคนนั้นล่ะ
ต้น
ต้นคนที่สอง
ฟ้า
น้องฟ้าโอ้น้องฟ้านี่สวยด้วยนี่โตขึ้นนี่จะเป็นนางงามป่ะนี่ คนที่สาม
นัชชา
นัชชาโอ้น้องนัชชาคนที่สี่
อาหมิง
ชื่ออะไรนะ
อาหมิงอาหมิง
อาหมิงเป็นลูกคนจีนบ่
ไม่ใช่
แล้วแม่ค้าชื่ออะไรโอ้ แล้วแม่ค้าชื่ออะไรครับ ซูซู
โอ้แม่ค้าซูซู
โอเคเนี่ยเอาขอจบคลิปแค่นี้แหละเนาะให้เห็นแบบบรรยากาศ
มากเลย
เมือง
แดด
สาว
แดดหายอีกแล้ว
แดดหายแล้วแดดมาเดี๋ยวก็ไป
มาไม่ถึง1 นาที โอเคก็ จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผม วิวสวยมาก